นำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเวลไฟร์รถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันเรือไฟ
สามสองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจต
อยู่ที่
เพชรบุรีครับ
ก็ที่เดิมเลย ไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
น้องๆเพื่อนพี่ในค่าย
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ย เพชรไดมอนด์
เพชร ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลย ได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนเขามวยสไตล์
ดูแล้ว ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเพชรไดมอนด์
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
รอดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะถ้าเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์เดียว ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
อ้อมน้อย
วันนั้นต่อยกับ
ไก่ป่าครับ
เปมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นเวทเท่าไหร่
สามหกครับ
สามหกวันนี้ต่อยที่เวทสามสิบเจ็ดเนาะวันนี้มีชิงแชมป์ด้วย
ครับ
อ่าเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีเลยผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเอาแชมป์กลับบ้านมั้ยเนี่ย
ครับ
อ่าไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สอง
สองโลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
สามสิบสี่สิบครับ
คนจังหวัด
อุบล
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เย็นนี้ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านนะ อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ